สวัสดีครับ ผมนายพีรพัฒน์ คงแก้วครับ รหัสนักศึกษา 624104021 ครับ หมู่เรียน 62/25 ครับ วันนี้นะครับผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่อง Augmented Sixth ครับ Augmented Sixth ครับก็คือ คอร์ด ที่สร้างจากคอร์ด C ครับ เพื่อส่งไปยังคอร์ดที่ 5 ครับ โดยการเพิ่มตัว root ขึ้นไปอีกครึ่งเสียงครับ แล้วก็ลดตัวที่ 3 ของคอร์ดลงอีกครึ่งเสียงครับ แล้วก็ทำการพลิกกลับ1ครั้งครับ ซึ่ง Augmented Sixth ครับจะมีอยู่3ประเภทก็คือ 1. Italian Sixth ครับ 2. French Sixth หรือฝรั่งเศส Sixth ครับ แล้วก็ประเภทที่ 3 German Sixth ครับ ประเภทที่1ครับ Italy Sixth ครับ ก็คือสร้างจากคอร์ดที่ 4 ครับ โดยการยกตัวที่ 1 เพิ่มอีกครึ่งเสียงครับ ลดตัวที่ 3 ของคอร์ดลงอีกครึ่งเสียง แล้วก็ทำการพลิกกลับ1ครั้งครับ ตัวอย่างของผมครับก็คือคีย์ C major ครับ ก็ ตัวที่ 4 ของสเกล C major ก็คือ F ครับ จะประกอบไปด้วย F A และก็ C ครับ วิธีการสร้าง Italy Sixth ครับ ก็เริ่มจากยกตัวที่ 1 ขึ้นไปอีกครึ่งเสียง จาก F เพิ่มอีกครึ่งเสียงเป็น F sharp ครับ จากนั้นก็ลดตัวที่ 3 ของคอร์ดครับ ก็คือตัว A จาก A ธรรมดาลดลงไปอีกครึ่งเสียงกลายเป็น A flat ครับ ส่วนตัว C ไม่ต้องทำอะไรครับ จากนั้นเราก็ต้องทำการพลิกกลับก็จะได้คอร์ด F sharp A flat C แต่ว่า Italy Sixth ครับ ก็จะเพิ่มตัวโทนิกคือตัวที่ 1 ของ Key Signature ครับ ตัวที่ 1 ของ Key Signature Scale C Major ก็คือ C ครับ เราก็จะได้คอร์ด A flat C F sharp C ครับ อันนี้เป็นรูปแบบพลิกกลับในคอร์ด Italy Sixth เรียบร้อยครับ วิธีการใส่ใน Four Part ก็ ประมาณนี้ครับ ก็คือ Italy Sixth ส่งไปยังคอร์ดที่ 5 ครับ ก็คอร์ดการใส่ Four Part ก็ประกอบไปด้วย A flat C F sharp C ตามนี้ครับ ต่อไปครับ French Sixth หรือฝรั่งเศส Sixth ครับ ก็ลักษณะจะคล้ายกับ Italy Sixth ก็คือยกตัวที่ 1 เพิ่มไปครึ่งเสียง ลดตัวที่ 3 ของคอร์ดลงไปครึ่งเสียงครับ แต่ว่าจะต่างกันตรงที่ว่าเราจะเพิ่มตัวที่ 2 ที่เป็น supertonic ของสเกลในคีย์นั้นมาใส่ในคอร์ดครับ แล้วก็พลิกกลับเหมือนเดิม ก็ตัวอย่างก็เช่นเดิมครับสเกล C major ก็ประกอบไปด้วย F A C ก็คือนับจาก C major ขึ้นไป C ครับ F A C ก็ได้คอร์ดตามนี้ ก็เพิ่มตัวที่ 1 ครึ่งเสียง F เป็น F sharp ลดตัวที่ 3 ก็คือ A กลายเป็น A flat C ก็ยังอยู่เช่นเดิมครับ แล้วก็เพิ่มตัวที่ 2 ที่เป็น supertonic supertonic ของสเกล C major ก็คือ D ครับ D เป็นตัวที่ 2 ของสเกล C major ครับ พลิกกลับเราก็จะได้ A flat C F sharp D อันนี้เป็นคอร์ดในรูปแบบของ French Sixth หรือฝรั่งเศส Sixth ครับ ก็เช่นเดิมครับวิธีการใส่ใน Four Part ก็ French Sixth ส่งไปยังคอร์ด 5 ครับ การใส่ Four Part ก็ประกอบด้วย A flat C F sharp แล้วก็ D ครับ ต่อไปครับประเภทสุดท้าย German Sixth ครับ ลักษณะก็จะคล้ายกับ Italy Sixth เหมือนเดิมนะครับ ในตัว triad ก็คือ ยกตัวที่ 1 เพิ่มไปครึ่งเสียง แล้วก็ลดตัวที่ 3 ของคอร์ดลงไปอีกครึ่งเสียงเหมือนกัน แต่ว่าเราจะเพิ่มตัวที่ 3 ที่เป็น minor ของสเกลมาใส่ในคอร์ดครับ แล้วก็พลิกกลับหนึ่งครั้งเช่นกันครับ ตัวอย่างก็จะเป็น C major เช่นเดิม ก็นับขึ้นไปอีก 4 ก็ได้ F A C แล้วเราก็ให้ตัว F เพิ่มไปอีกครึ่งเสียง กลายเป็น F sharp แล้วก็ตัวที่ 3 ที่เป็น A ลดลงมาครึ่งเสียงก็กลายเป็น A flat C ก็อยู่เช่นเดิมครับ แล้วก็ตัวที่ 3 ที่เป็น minor ของสเกลในคีย์ C major ก็นับขึ้นไป 3 ก็เป็นโดเรมี แล้วก็ได้ E นะครับ แต่ว่า E ต้องเป็นในรูปแบบ minor แล้วก็ทำให้มันเป็น minor ซะก็ลดลงมาครึ่งเสียงก็กลายเป็น E flat พอพลิกกลับแล้วเราก็จะได้คอร์ด A flat C F sharp แล้วก็ E flat เป็นคอร์ดของ German Sixth ที่พลิกกลับเรียบร้อยนะครับ วิธีการใส่ใน four part นะครับ ก็คือตามนี้ครับ German Sixth ส่งไปยังคอร์ดที่ 5 เช่นเดิม วิธีการใส่ก็ A flat C F sharp แล้วก็ E flat นะครับ ก็ใส่ในรูปแบบตามนี้ครับ อันนี้จะเป็นการเปรียบเทียบตัวอย่างของ Augmented Sixth แต่ละประเภทนะครับ ก็จะมี Italy Sixth French Sixth แล้วก็ German Sixth ครับ ก็ตามตัวอย่างจากที่ผมอธิบายเมื่อกี้ครับ วิธีการเทียบตัวอย่างก็คือลักษณะที่ผมใส่ก็คือ จะเอาตัวที่ถูกลดลงมาครึ่งเสียงครับ หรือว่าตัวที่3ครับ เป็นตัว root มาเลยให้เป็นเบสทุกอย่างเลย แล้ววิธีการส่งนะครับ การส่งไปยังคอร์ดที่ 5 ก็ย่านเสียงจะส่งไปรูปแบบ chromatic หรือว่าครึ่งเสียงครับ ก็มาดูที่ Italy Sixth ก่อน ดูที่ย่านเสียงของ alto นะครับ ย่านเสียงของ alto ก็จะเป็น F sharp ก็จะส่งไปยังโน้ตตัว G ย่านเสียง alto เช่นกันนะครับ F sharp ส่งไป G ของคอร์ดที่ 5 ครับ F sharp กับ G ก็ห่างกันครึ่งเสียงอยู่แล้วครับ ต่อไป French Sixth ครับหรือฝรั่งเศส Sixth ครับ ก็ย่านเสียงเทนเนอร์ครับ จากโดของ French Sixth ส่งไปยังโน้ตตัว B ของคอร์ดที่ 5 ครับ ย่านเสียงเดียวกันส่งไปยังย่านเสียงเดียวกันนะครับ โดกับทีก็ห่างกันครึ่งเสียงอยู่แล้ว อันนี้ก็ถือว่าเป็น chromatic เหมือนกันครับ ต่อไปครับ German Sixth ครับ นี้เรามาดูย่านเสียงโซปราโนบ้าง ก็ E flat ของ German Sixth ส่งไปยังโน้ตตัว D ของคอร์ดที่ 5 E flat กับ D ก็คือห่างกันครึ่งเสียง อันนี้คือข้อแตกต่าง มันก็ซึ่งไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากมายครับ ก็ลักษณะการส่งก็เหมือนกัน คือครึ่งเสียงเหมือนกัน แค่จะต่างที่ว่าตัวสุดท้ายของแต่ละคอร์ดมันจะต่างกันแค่นั้นเอง ก็ Italy Sixth มันก็กลายเป็นตัวโทนิกก็คือตัวที่ 1 ก็คือเพิ่มตัวที่1ครับ French Sixth จะเพิ่ม supertonic ตัวที่ 2 แล้วก็ German Sixth จะเพิ่มตัวที่ 3 ที่เป็น minor ครับ ซึ่งจะต่างกันแค่นี้ครับ แต่ว่าการพลิกกลับของ four part ก็ขึ้นอยู่กับเราจะพลิกกลับยังไงครับ แต่ว่าวิธีง่ายๆของผมก็คือ ก็เอาตัวที่ลดมาเป็นตัวเบสให้มันล็อกไว้เลย ทีนี้ครับ การเปรียบเทียบ Augmented Sixth ครับ ระหว่าง Major กับ Minor นะครับ ลักษณะอันนี้ผมไม่ต้องพูดเรื่อง Major ครับ ลักษณะโครงสร้างก็จะประมาณนี้ที่ผมอธิบายไว้แล้วครับ ทีนี้เรามาเปรียบเทียบจาก C major เป็น C minor บ้างครับ ซึ่ง C minor ครับ ในคีย์ของมันก็จะติด B flat E flat แล้วก็ A flat ครับ ซึ่งถ้าตามคีย์ major ครับ ก็คือคีย์ E flat นั่นเองครับ ที่มันติด3 flat นะครับ วิธีการนับก็คือ C minor ก็นับขึ้นไป C เหมือนกันครับ ก็โดเรมีฟา ได้ฟานะครับ ก็เพิ่มอีกครึ่งเสียง ก็เป็น F sharp เหมือนกันนะครับ แต่ว่า A flat ตัวนี้ เราจะไม่ลดมันนะครับ เพราะว่าอะไรที่เราไม่ใส่ flat เพราะว่าใน key signature ของ C minor ครับ มันติด A flat อยู่แล้ว ซึ่งสมมุติว่าถ้าเราไปเบิ้ล flat จาก A flat เป็น A double flat นะครับ ทีนี้มันจะกลายเป็นรูปแบบที่ว่ามันไม่ใช่คอร์ดของ Augmented Sixth ครับ รูปแบบมันจะเปลี่ยนไปครับ ดังนั้นก็เราก็ไม่ทำการลดครับ ส่วน C ก็อยู่คงเดิมครับพอพลิกกลับเราก็ได้ A flat C F sharp อันนี้ก็ C เหมือนเดิม อันนี้เป็น Italy Sixth นะครับ ในทาง minor ครับ ส่วนฝรั่งเศสก็เหมือนเดิมครับ ก็จะเพิ่มตัว supertonic ก็คือ D ครับ ส่วน German Sixth เหมือนกันครับ จะเพิ่มตัวที่ 3 ที่เป็น minor ก็คือ E flat แต่ E flat เราไม่ใส่ flat นะครับ เพราะว่าใน key signature มันมี E flat อยู่แล้ว เวลาใส่ four part อันนี้เป็นข้อควรระวังครับ แล้วตัวที่ 3 E flat ที่เราไม่ลดจาก E flat เป็น E double flat เพราะว่า E flat มันเป็น minor ในสเกลของ C minor อยู่แล้วครับ อันนี้ถ้าใส่แฟลตขึ้นไป จาก E flat เป็น E double flat ทีนี้มันจะกลายเป็น dim ทันทีครับ รูปแบบมันจะไม่ใช่ความเป็น Augmented Sixth ครับ อันนี้ก็คือข้อแตกต่างจะแตกต่างที่ว่า รูปร่างโครงสร้างของตัวโน้ตในข้อของมันครับก็เหมือนกันครับ แต่ว่าขึ้นอยู่วิธีการใส่ใน Four Part นั่นเองครับ ทีนี้ครับ เรามาดูการใช้ Augmented Sixth ครับ มาใช้ในบทเพลง อันนี้จะเป็นตัวอย่างแบบสั้นๆนะครับ เป็นการเปรียบเทียบ อันนี้เป็นเพลงที่ยังไม่มีการใส่ Augmented Sixth นะครับ วิธีการเล่นเพลงของมันก็จะเป็นรูปแบบนี้ครับก็รูปแบบของมันก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ลักษณะต้นฉบับแบบเดียวกับเพลงของมันนะครับ ทีนี้เรามาดูการนำ Augmented Sixth นะครับ มาใช้ในบทเพลงนะครับ ก็รูปแบบก็จะเปลี่ยนไปครับ ก็คืออันนี้ผมเริ่มด้วย French Sixth หรือฝรั่งเศส Sixth ครับ ส่งไปยังคอร์ด 5 5 7 นะครับ 5 minor 7 ครับ ก็ดูลักษณะการส่งนะครับ ก็โด sharp ส่งไปยังโน้ตตัวโด ก็ลักษณะก็ห่างกันครึ่งเสียงเหมือนกันนะครับ เป็น chromatic ครับ แล้วก็มีการใส่เยอรมัน อันนี้ C sharp ส่งไปยังโน้ตตัว D ครับของคอร์ด 5 minor 7 นะครับ ก็เป็น chromatic เหมือนกันครับ ลักษณะก็ใส่ประมาณนี้ วิธีการใส่ของผมก็จะมี Italy Sixth German Sixth French Sixth อย่างละ3นะครับ ในบทเพลงก็กระจายกระจายกันไป แล้วก็เพิ่มเติมก็มีการใส่ Non Chord Tone 10 ประเภทนะครับ มาใส่ในบทเพลงนี้ด้วยก็สีแดงที่เห็นนะครับ ก็ PT Passing Tone นะครับ เป็นการส่งให้มันดูมีลูกเล่นมากขึ้นนะครับ ให้คอร์ดแบบมันฟังแบบมันดูมีอรรถรสมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็ ET Escape Tone ก็ประมาณนี้ครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างเพลงกันเลยนะครับ